เช้าแล้วไปดูลูกหน่อยดีกว่า ดูซิว่าวันนี้ลูกอยากจะไปเที่ยวที่ไหน
หนูอยากไปดูแรดฮะ
โอเคลูกเดี๋ยวพ่อพาไปเอง
นั่งดูตรงไหนดีนะ ไปตรงนี้ดีกว่า
ยำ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 
ว้าวจิ้งจกจิ้งจกน่ากินจังเลย
นั่งกินตรงไหนดีวะ อืม ตรงนี้ดีกว่า <laughs>
เอิ่ม มาแย่งหญ้าผมทำไมอะครับ
ไหนไม่เห็นเขียนชื่อติดไว้เลย <laughs>
นี่มันหญ้ากูไอ้สัส
มึงจะเอาเหรออีดอก ก็มาดิ
หรือมึงจะเอา
ก็มาดิก็มาดิฮุกฮุก
ก็มาดิครับ
เออ เออ แป๊บ แป๊บหนึ่งนะ
เรื่องบิวเนี่ยก็ก๊อปไปเลย แต่ว่ามันจะมีอยู่ สองใบ สามใบแล้วกัน จะจะมีอยู่สามใบที่คุณผู้ชมต้องรู้เอฟเฟกต์ของการ์ดนะ การ์ดแรกเนี่ย เอฟเฟกต์ของมันก็คือเวลาเราโจมตีศัตรูแล้วศัตรูติดสถานะผิดปกติไม่ว่าจะเป็น viral slash blast corrosive อะไรก็ตาม นะ มันจะเพิ่ม ability strength ให้ skill เราอะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที ต่อไปเป็น energy conversion เวลาที่เราไปเก็บก้อน mana หรือว่าก้อนพลังงานสีฟ้าที่มันดุยๆบนพื้นอะเวลาเก็บปุ๊บเนี่ยมันจะมี เสียงบอกแล้วว่า <tsk> อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ตัวเราก็จะแบบเรืองแสงเป็นสีฟ้าๆแล้วก็มีก้อนอะไรหมุน รอบๆตัวก็ไม่รู้นั่นแหละ มันจะทำให้ skill ต่อไปที่เรากดเนี่ย จะถูกเพิ่ม ability strength ห้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ mod สุดท้ายเป็น Augment อันเนี้ยเราสามารถระเบิดเกราะ Rhino ทิ้งก่อนได้ ก่อนที่เกราะจะหมดเราระเบิดทิ้งได้แล้วก็ active ใหม่ได้ ส่วนเรื่อง skill เนี่ยจริงๆแล้วนะฮะ skill แรกเนี่ยมันจะเป็น skill พุ่งนะฮะแต่ผม <laughs> ผมไม่ใช้ ผมเปลี่ยนเป็น skill Empower นะครับ ก็คือได้มาจากการ subsume จากไอตัวจิ้มจุ่มที่อยู่ในยานนะไอตัวฟินเฟสจิ้มจุ่มอะนะครับ ก็คือผลของ Empower เนี่ยจะทำให้ skill ต่อไปที่เรากด จะถูกเพิ่ม ability strength ขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจะทำงานเหมือน energy conversion แต่ว่าไม่ต้องเก็บ mana อันเนี้ยแค่กด Empower เนี่ยแค่กด ต่อไป skill สอง Iron Skin นะก็คือเพิ่มเกราะให้กับ Rhino แล้วหลังจากที่เรากดใช้ skill อะในระยะเวลา สาม วิเนี่ย ถ้ามีคนยิงเรามา มันจะดูดมาเป็นเกราะเราด้วยนะ มีคนแบบโจมตีมา มันจะดูดมาเป็นเกราะให้เราเลย เกราะแบบเพิ่มไปอะต่อไป skill สามโล skill โรเนี่ยก็คือมันจะเพิ่ม damage ทุกอย่างให้เพื่อนแล้วก็ให้เราเลยนะ แล้วก็ skill สุดท้ายเป็น Rhino Stomp ก็คือกระทืบเท้าแล้วก็ศัตรูลอยเป็น เหมือนเป็นการมาเอามา ซี ซี ศัตรูอะไรประมาณนั้น ต่อไปจะเป็น step การใช้งานการกด skill ของ Rhino build นี้นะฮะ โอเค step แรกก็คือกด Empower นะ ผมตั้งไว้ที่ skill หนึ่งใช่ไหม ปั๊บ แล้วก็เก็บ mana เนี่ยมันจะมีฟ้าๆรอบตัวใช่ไหม แล้วก็ไปยิงมอน เนี่ยก็ Empower ขึ้นขวาบนแล้วเห็นไหม แล้วก็ buff ประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าจะกดครบหรือเปล่า ถึงกด ไม่ครบยังไงมันก็แรงอยู่ดี แต่ว่าแค่มันจะแรงไม่สุดแค่นั้น เริ่มมาเราอาจจะไม่มี mana ใช้นะครับ ก็ กด ถังสัก พักทีหนึ่งนะครับ step นะ ก็คือ Empower ใช่ไหม แล้วก็ตอนแรกไม่มีก้อน mana เราก็ทำ status ไปก่อนก็ได้ แล้วก็กดเกาะ Empower ยิง โอ้ยเหี้ยอย่าลากโอ้ บับแม่งเลย ยิงมัน จังหวะที่เรา ยังไม่ได้กด ยังไม่ได้ก้อน mana นะ ยังไม่ได้ buff Energy Conversion เนี่ย เราก็ ไปเราก็กด Empower ไปก่อนนะ เพื่อที่จะ ไม่ทำให้มันเสียเปล่า ใครอย่ามาลักไก่เก็บก้อน mana แล้วกด Empower นะ ไม่ได้นะ มันไม่ขึ้นให้คุณนะ มาแล้วนะครับ ลุงต๊อกมาเยือนแล้วนะ ลุงต๊อกมาเยือนแล้วนะ กดเกาะก่อนดีกว่า mana เยอะเกินไปนะครับ เฮ้ย buff จะหมด buff จะหมด ลุงต๊อกมาเยือนลุงต๊อกมาเยือนครับอุ้ยลุงต๊อกมาเยือน โอ้มเอาเอาเลือดหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยงงเลย งงงงเลือด งงเลือดเลือดหาย โอ้ไม่น่าเกิดเป็นต็อกเลยนะครับ เจอ Rhino ยิง ก็ต้องขอขอบคุณเทนโนทุกคนนะครับ ที่กด Subscribe กดไลค์ กดติดตามให้ผมนะครับ ผมจะพยายามทำคอนเทนต์แบบเก่าๆโง่ๆขึ้นมา ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกเยอะๆเลยนะครับ